สวัสดีครับเป้สุขอยู่บ้านเฮานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมกับสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ระบบน้ำของโรงเรือนเฮานะครับมื้อนี้เพิ่นก็ได้ทำการทดลองระบบน้ำนะครับ จักหน่อยเพิ่นสิเปิดนี่แหละครับนี่ น้ำหยดตอกๆอยู่นี่ นี่ มาเบิ่งเลยครับ ระบบน้ำมื้อนี้ก็ลองระบบน้ำโรงเรือนส้มครับ โอ้ล้ำสมัยขนาดเด้ประเทศนี้เทคโนโลยี นี่แหละครับเทคโนโลยีเนาะเขาเอิ้นว่า เอาครับ มาเบิ่งกันเลยมื้อนี้ผู้ใดหาเทียมมีคนอยากเอาไปเฮ็ดคือเขาเจ้า ทดลองระบบน้ำครับนะเป็นในโรงเรือนส้ม บ่ธรรมดาเด้นี่ เทิงข้างใต้เทิงข้างเทิง อยู่ข้างใต้ทำงานอยู่นี่ไวๆอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นการทดลองระบบน้ำนะครับ นะ เป็นมันไวๆทั้งหัวนี่ อยู่นี่ก็สิใช้ระบบสปริงเกอร์เทิงเบิดเทิงการให้ยา ให้ปุ๋ย ผ่านสายยางเบิดอยู่นี่ ถือว่าเทคโนโลยีนี่ล้ำเดะครับเดี๋ยวตกมาไวๆพู้น้ำก็มานำสายนี่แหละ ท่ออยู่ข้างเทิงนี่สปริงเกอร์ฉีดไวๆอยู่หั้น ไฮเทคบ่สวนบ้านเขาเจ้า ครับผมสำหรับคลิปนี้คือขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้เป้สุขอยู่บ้านเฮาก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ